เอาละครับ วันนี้เราอยู่ที่สวนลุม
ครับ
ปกติเราก็ต้องมา กันตอนดึก
ดึกหน่อย
ดึกหน่อยดึกหน่อยประมาณ3-4 ทุ่มขึ้นไป
ครับ
นะครับผมก็มาตอนเช้าไม่ค่อยคุ้น ตำนานอีกหนึ่งตำนานของสวนลุมเนี่ย
อืม
กลางวันเนี่ยคือข้าวแกงอะ
ข้าวแกงข้างกำแพงอ่ะ
แต่ในชีวิตเราเนี่ยเราไม่เคยกินเลยนะ แล้ว
เรามาไม่ทันเรามากลางคืนมันจะไปทันอะไรอ่ะ
ก็กลางคืนก็รอบๆไปวนไป 3-4 รอบ
อ่า เผลอๆเราไปกินข้าวเยาวราชมาก่อนแล้วค่อยมาวนที่หลังใช่
แล้วค่อยมาวนสองรอบนะ
อ่า
รอบสามไม่ได้นะรอบสามพังนะรอบสามพังนะคือแบบ
โดนดิ <laughs> ครับ
เล่นไหลหนูเล่นเหรอ ไอ้ข้าวแกงรอบสวนลุมเนี่ย ผมเห็นมานานมากแล้วนะ
เออเหมือนกันก็มันนานมากแล้วอะ
แต่ว่าผมอะไม่เคยลองเลยแล้วก็ มันดูแบบไอ้เหี้ย location มันดูน่ากินนะ
ใช่
<laughs> เอาง่ายๆเหอะผมว่า10 กว่าปีได้ไหม
ไม่ต่ำกว่านั้นแน่ไม่มีต่ำกว่านี้ใช่
ไม่ต่ำกว่า10 กว่าปีแน่ เราไม่รู้ว่ามีกี่เจ้าแต่ผมขอเลือกเจ้าแรกเลย
อยู่หัวแถวเลย
ตรงนี้จะมีต้มเลือดหมูข้าวแกงแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ
ครับ ใช่
แต่วันนี้ผมขอใส่ข้าวแกง
อ่ะข้าวแกงเลย
แล้วเดี๋ยวถ้าคุณจะสั่งเลือดหมูเดี๋ยวว่านไปอีกทีหนึ่งไปเดี๋ยวไปดูว่าเหลืออะไรให้เรากินบ้างนะครับดูว่าจะ
อ่ะ ได้ ครับ
ถูกปากหรือไหมเพราะว่าเราอะชอบกินข้าวแกงใต้ไง
อืม
แต่ว่าถ้าข้าวแกงแบบ เมืองกรุงเนี่ยไม่รู้ว่าจะมีอะไรที่แบบ
ว้าวไหมว้าวไหม
ถูกใจเราหรือเปล่าไม่รู้ต้องมีปลาดุกแหละอะ
อ่า
ไปพี่ ผัดวุ้นเส้นคุณยังอยู่นะ
เฮ้ย ผัดวุ้นเส้นผม
ผัดวุ้นเส้นอยู่นะ
ราดข้าวไปเลย
ผมเอากุนเชียงหนึ่งโอ้โหกุนเชียงมาแล้ว
กุนเชียง หมูปั้นนะอันนี้อร่อย
อันนี้ต้องโดนนะ
แล้วสักสามอันก็เนี่ยนะ
เฮ้ยราดข้าวเปล่าผมไม่ได้
เอาราดข้าวได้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 
อ๋อผมเอากุนเชียงหมูทอดครับ แล้วก็อันเนี้ย
เฮ้ยแกงเนื้อ
แกงเนื้อเฮ้ยแกงเนื้อต้องใส่ที่เด็ดว่ะ
นี่ไง
น้ำซุปตักเองครับ
ค่ะมะระคิดตังค์นะคะ อันนี้สองอย่าง40 บาทค่ะ
ครับ
กับอะไรดีคะ
แล้วก็หมูเนี่ยครับ
มะระลูกละ30 บาทจ้า
เดี๋ยวคิดรวมครับอีกจานหนึ่งครับ
จานทานอะไรดีคะ
ผัดวุ้นเส้นครับ
นี่
แล้วก็กะเพราครับ
กูว่าแล้ว
ของเจเพิ่มข้าวปะเนี่ย
นี่ครับ
กูว่าแล้วมึงเอาไอ้นั่นแน่
เอ้ยเอานี่ดีกว่านี่อะไรครับกะเพราหมดแล้ว
กะเพราไก่ค่ะ
เอากะเพราไก่ด้วยครับ
เอาไก่เอาไก่
ป้าผมเอาหมูแผ่นนี้เลยป้า
ต้มมะระก็มีต้มมะระเพิ่มไหมคะ
ได้ครับต้มมะระ
ได้จ้ะ
ต้มมะระถึงถ้วยรับแต่ต้มมะระเดี๋ยวไปส่งนะคะต้มมะระ
อ๋อได้ครับทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
ได้ครับได้ครับ
นี้ อันนี้
You spicy?
50
No,
110
110
140 บาทต้มมะระ30 บาท
ครับ140
เอา น้ำอะไรไหมคะชาดำเย็นกาแฟโอเลี้ยงน้ำเปล่าเป๊ปซี่อะไรมีไหมคะ
น้ำเปล่าสองน้ำเปล่าสอง
น้ำเปล่าน้ำเปล่า
น้ำเปล่า2 ขวด
ครับ
ต้มมะระให้เด็กเอาไปให้ก็ได้ค่ะ
ครับครับครับ เฮ้ยน่ากินอยู่นะ
เฮ้ยได้ป่าวะคุณลองดูดิ ให้ เพื่อนๆได้ดูหน่อยเผยโฉมหน่อยนี่แกงเนื้อนะ
แกงเนื้อน่ากินนะแกงหน่อไม้ ไม่เราไม่ค่อยเจอแกงเนื้อหน่อไม้อย่างเงี้ย ที่กินที่
ไม่ค่อยฮะ
แม่กูทำที่บ้าน
เอาเหรอ
แล้วจากนั้นไม่ค่อยได้สั่งกินตามร้านตรงนี้
ส่วนใหญ่จะเป็นแกงเนื้อที่คล้ายๆแกงเขียวหวานถูกป่ะ
ใช่แต่เขาจะใส่หน่อไม้เข้าไป
เอาเหรอ
อันนี้ของผม กะเพรา
โอ้โหของคุณนี่แม่งแบบเต็ม
ทั้งหมูทั้งไก่
steam ชิบหายเลยว่ะ
เออ
มา ลุยเลย ดูหน่อยว่าข้าวแกงในตำนานของสวนลุมเนี่ย มีอะไรอุ้ยมีอะไรที่ทำให้เรา น่าชื่นตาบานไหม อืม เผ็ดเค็ม
แกงเนื้อเผ็ดเค็ม
เมื่อกี้ผมกินเป็นคำแรกอะ ดันไปใช้ mindset ที่เป็นแกงเนื้อ เหมือนแกงเนื้อต้นโพอ่ะ
ต้นโพอ่ะ
อันนี้แกงเนื้อต้นโพจะออกแนวแบบ
เขียวหวาน
เขียวหวาน
ใช่
อืม
อันนี้เป็นแกงแดง
อืม เดี๋ยวขอกินอีกทีนะ
อ่า
อืม
ได้ feel อยู่นะ
อืม เฮ้ยไม่ขี้เหร่เลยอ่ะดีเลย
กุนเชียงมาทั้งดุ้นนะ
อืมหอมเลยคุณเชียง
อันนี้กูว่าขวัญใจไรเดอร์ด้วยนะตรงเนี้ยแล้วก็คนที่เดินไปเดินมาหรือทำงานแถวเนี้ย
อืม ฝรั่งฝรั่งกินหมด
ถูกเนอะ
อืม
ถูกและอร่อย
อืม รสชาติดีกุนเชียง
แกงเนื้อก็ดีเข้ากันเป๊ะเลยนะ
อืมเนี่ย เมื่อกี้ผมกินกุนเชียงอย่างเดียวใช่ป่ะ
อ่า
เดี๋ยวรอบนี้ผมขอกุนเชียงกับ
แกงก่อน
แกงหน่อย อือหือเฮ้ย เฮ้ยเป็นแกงภาคกลางที่รสจัดกว่า กินคำแรกก็รู้สึกเผ็ดเลยอ่ะ
เผ็ดเลยฮะ
อืม ไม่รู้ว่าลองหมูแล้วกัน
ที่แรกจะสั่งเป็นถ้วยไปแต่กูว่ากูกลัวไม่ได้ feel ถ้าราดข้าวมันจะนัวกว่ามันจะชุ่มกว่า
อืม
แต่พวกเวลาร้านพวกนี้มาอยู่เงี้ยส่วนมากอร่อยอร่อยหมด
เออแปลกมากเลยอะ
อยู่ข้างทางอ่ะ มีลูกค้าประจำอ่ะ
มาลองแกงจืดหน่อย
แต่แถวนี้เผลอไม่ได้นะอีกาแม่งเยอะ
ขอลองนี่กูหน่อย
กะเพราหมูกะเพราไก่กะเพราหมูใส่หมูยอ
กะเพราหมูหมูยอเนี่ย อืมเผ็ด
เผ็ดเหมือนกันเนี่ย
อืม
อันนี้กะเพราไก่
รสชาติไม่เหมือนกันด้วย
อืม
เฮ้ย
ร้านนี้อร่อย
เฮ้ยผมว่าแกงเนื้อได้ feel
ก็ตาคุณวาว
ผมว่าแกงเนื้อได้ feel เลย
อันนี้ใส่ไก่ก็ได้ใส่หมูก็ได้
ใช่
อืมเนื้อได้
แต่เขาใส่เนื้อมันจะหอม
อืม
ผมว่าถ้าใส่หมูกับใส่ไก่เนี่ยเกมเปลี่ยนเลยนะ
โอ้โหเปลี่ยน
เปลี่ยนเลยนะเนี่ย
มันต้องติดไอ้นี่มาด้วยหน่อไม้
ใช่ หน่อไม้เนี่ยคือตัวทำให้หอมขึ้นนะ
อืม
มันไม่ได้ลองนะ
เหลือมันเหลือแต่ผัดผักแล้วกูว่าหมดไปหลายอย่างแล้ว
เป็นผัดผักเนี่ย
อืม
น่าจะหมดหลายอย่างว่ะเฮ้ย ไปได้ว่ะ ใส่เลยดิ
อืม ไม่ใช่เลย
ใช่
บอกเลยว่าเผ็ดขึ้นมาเลยอ่ะ
เห็นป่ะที่ผมบอกเนี่ยมันเผ็ดขึ้นมาเลย
ปึ๊บมาเลย
เนี่ยเติบขึ้นมาเลยอะ
เผ็ดกว่าความ เผ็ดกว่าความรู้สึกที่เราเคยกินข้าวแกงตักอ่ะ
ที่เรากินอะ ใช่ นี่อะ ถ้าใครชอบกิน แกงเนื้อนะ ผมว่าแกงเนื้อที่นี่ก็ได้อีก feel นะ
ได้อีก feel เลยผมว่าดีเลยแหละ
โอ้โหอันนี้แม่งของชอบกูเลยนี่
ของจริงว่ะผัดวุ้นเส้น อืม
นะ
เฮ้ยอยากไปสั่งแกงเนื้ออีกถ้วยเลยว่ะอร่อยดีเอาแกงเนื้ออีกถ้วยไหม
เออคุณลองเอาแกงเนื้อเปล่าๆมาอีกถ้วยดิ
อืม
คุณลองไปดูดิ
อร่อย ผมเอาแกงเนื้อถ้วยนี้
แกงเนื้อ
แยก เท่าไหร่ครับ
50 บาท
50 บาท ขายตั้งแต่กี่โมงครับป้า
เปิดร้านตั้งแต่ตี 5จ้า
โอ้ตี 5เลยเหรอ
ตี 5ทำมาตั้งร้านทำไม่ทันจ้า
แสดงว่ามีกับข้าวเยอะกว่านี้แน่เลย
ไปเรื่อยๆค่ะไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆ
อ๋อทำเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
ที่หน้าไม่อยู่เส้นนี้นะคะสารสินไปอยู่นู่นนะคะหัวมุมไฟแดงนะคะ
เมื่อไหร่ครับ
คืนทางเท้าที่หน้าจ้า
อ๋ออาทิตย์หน้าคืนทางเช้าเดี๋ยว
ทางเท้าเสร็จ
อ๋อเขาจะยึดคืนแล้วแล้วไปอยู่ตรงไหนครับเดี๋ยวได้ตามไป
ไฟแดง
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
อุ้ย50 บาทเยอะนะเนี่ย
เฮ้ย
อ่ะคุณทายว่าเท่าไหร่ เนี่ยจานเนี้ย
50
เป๊ะเลย
อ่ะ
ถูกมาก แล้วของดีด้วย
ใช่ของดีนะเพราะว่าเรากินแกงเนื้อเนี่ยในร้านข้าวแกงเนี่ยมาสองเจ้าเนี่ย
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนกันเนอะ มีความต่างๆกันอยู่ประมาณนึงเลย
การคั่วพริกนะการเล่นไฟป่ะการเล่นกะทิ
ใช่
แล้วแต่มีข่าวมาแจ้งนิดนึงว่า
การเล่นกะทิกับวัตถุดิบเขา
อีก ใช่เดี๋ยวเขาอาทิตย์หน้าเขาจะย้ายไปตรงนู้นละ
เดี๋ยว ตรงไหนครับ
ตรงไฟแดงละเพราะตรงนี้เขาต้องคืนทางเท้า
อ๋อเดี๋ยวตรงเนี้ยจะย้ายออกหมดเลยแล้วก็ไปอยู่ตรงไฟแดงนู้นเพราะตรงไฟแดงอ่ะเขาจะมีอีกล็อกนึงเลยนะ
ใช่ ครับ จัดโซนไว้ให้
ใช่เขาจะจัดโซนไว้ให้อีกโซนหนึ่งตรงนู้น คืออันเนี้ยผมอ่ะรู้สึกว่าไอตัวเปลี่ยนเกมแม่งมีอยู่2อันเว้ย
อืม
เนื้อ ทำให้น้ำอ่ะแม่งหอมขึ้นเยอะ
อ่ะใช่
กับอะไรรู้ป่ะ
อ่ะ
แม่งจะมีความเปรี้ยวนิดเดียวจาก
หน่อไม้
ใช่
ถ้าอันเนี้ยมันจะแยกกันอยู่แต่เคี้ยวสนุก
หืม
เปิดตั้งแต่ตีห้า
เปิดเลยห้า
ตีห้าตีห้ามาตั้งร้านเลย
เฮ้ยอันนี้ดีผมว่า work ร้านนี้
แล้วถูก
เยี่ยมเนอะ
ไม่ต้องราดน้ำปลาด้วย
ใช่
เพราะแม่งอมเค็มอยู่แล้วแต่เค็มเป็นเค็มที่หอมอ่ะ
ใช่ โอ้โหแม่ง
สันรวมกับหมู
นี่มันก็ต้องอย่างเงี้ยดูวะเพื่อน เยี่ยม เฮ้ยเซอร์ไพรส์นะผมว่า
ผมชอบเลยอะฟินฟินเลย
คือรสชาติตอนแรกผมคิดว่าจะแบบออกแนวแบบเฮ้ยจืดๆเจิงๆว่าวะเยี่ยมไม่ใช่
เหมือนที่เรากินอ่ะ
ไม่ใช่นะ
อืม
แม่งมาคนละทางเลยอะ
หัวดิสบาย
ดีเลยอันเนี้ยดีเลยอะเดี๋ยวผมขอหัวสองคำ
ได้ และอีกอย่างนะไหมร้านนี้สะอาดนะสังเกตไหมร้านข้าวแกงที่สะอาด โอ้ยอร่อยจริงว่ะมึงเล่นคำใหญ่อ่ะ
ถ้าใครยังไม่เคยกินนะ
ครับ
แนะนำให้มาลองกินดูผ่านมาก็ถูกด้วย
อืม
ขวัญใจแท็กซี่ขวัญใจไรเดอร์
อืม
ขวัญใจชาวต่างชาติ
ครับ
สามแจ๊บ
ครับ เต็มเต็ม
สามแจ๊บครับเจอกันไปเดี๋ยวไปตามล่าข้าวแกงก่อนไป
ครับ